เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
บอกว่าตอนนี้คือปากมดลูกนี่เปิดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็ไม่รู้เราก็กำลังจะไปเช็ควันนี้
ใช่ แต่ว่าเขาว่ายังไม่เปิดเพราะว่าเขาไม่ได้เจ็บเลยแต่เขาหน่วง
เขาว่าเขาว่าเปิดแล้ว
หรอ แต่ฟูแล้วปากมดลูกเปิดอย่างนี้
อืมโดนเร่งคลอดวันนี้เลย เรียบร้อย
ตรวจดูว่าอีครีมครีมขาวๆนั่นมันคืออะไรเฉยๆหนูกลัวแบบติดเชื้อไง
เดี๋ยวคลอด
คุณพ่อผอมมาก
นี่นี่คือกล่องสเต็มเซลล์ ที่ต้องเอาไปด้วยอันนี้คือขาดไม่ได้นะครับ นี่ไง แล้วก็พร้อมไปเลยสิ นี่ กระเป๋า
ไลฟ์สดตอนไปโรงพยาบาลด้วยคุณแม่
แล้วอันนี้คือกระเป๋า แล้วก็อันนี้ก็กระเป๋า กระเป๋าน้องหมดเลยนะครับ ไปเราจะไป หาหมอกันหมอเอื้ออาการ คุณหมอว่าจะคลอดวันนี้หรือว่าจะคลอดพรุ่งนี้ ถ้ามีอาการก็ต้องได้นอนโรงพยาบาลวันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับถูก
เขาไม่ได้คลอดหรอก
อ๋อต้องคลอดวันนี้ ตอนนี้คนในบ้านลุ้นกันบ้างครับว่าน้ำคร่ำจะแตกตอนนี้ไหม ให้แตกตอนนี้ไหม
อืม
ฮะ
คุณหมอไม่ให้แตกหรอก
แตกเลย แต่เข้าห้องคลอดเลยรอคลอด
มีแต่คนอยากให้คลอด
เออ
งงมาก
มีแต่คนอยากให้เห็นคาโลเนี่ยมันครบจะครบสามสิบเจ็ดแล้วมันก็ต้องคลอดแหละ เราคุณหมอว่า เปิดมดลูกเปิดหรือเปล่า มาดูนะคาโลคาโลจะออกมาแน่จริงเหรอลูก ถ้าจะออกก็เจาะน้ำคร่ำมาเลยลูก มาดูครับผมก็รอเหมือนกันตื่นเต้นมาก พาเขามาฟังเสียงอะไร
เวลาติดขึ้นอันนี้ทีไรจะแบบดิ้นแรงตลอด ดีแล้วดิ้นแรง
เขาไม่ชอบ
เจ็บใช่ไหม
วันนี้ก็เป็นวัน พังลูกยังไม่เปิดครับแต่ มีเอาน้ำไปตรวจเนาะว่าติดเชื้อ ก็รอดูพอดียังไม่คลอดนะครับ รอ รอ จอจน เดี๋ยวจะถ่ายจนคลอดน่ะ ไปกลับบ้านกัน ไปกินทางนี้ข้าวต่อ